มา อยากกินคั่วหนูแต่กินคั่วหมูแทนเอ้ากินคั่วหมูแทนไปก่อน ไป ผงชูรสครับใส่ลงไป น้ำปลาใส่ลงไป ใบมะกรูดเพิ่มความหอม เลย เปิดแก๊สครับ ใส่ลงไป บ่ได้กินคั่วหนูก็กินคั่วหมูนี่แหละเอ้า ใส่ลงไปครับ เป็นจั่งใดละมาอยู่กรุงเทพบ่มีหม้องหากิน ครับผม เสร็จแล้วก็คนให้มันเข้ากัน คั่วหมูเด้อครับบ่แม่นคั่วหนูเปิดแก๊ส คั่วให้มันหอมหอมหม้อก่อนเฮ็ดคล้ายๆกับคั่วหนูนั่นล่ะครับ แล้ว ลงไป ไปเรื่อยๆครับ เริ่มหอมแล้ว หอมแล้วหอมแล้ว น้ำล้างครกใส่ลงไป ได้แล้ว รอครับ รอให้มันเดือด ใส่ หม้อ ปรุงแล้วก็ใส่ผัก ติดตามต่อไปครับ มา ตอนนี้ได้ที่เด็ดแล้วครับปรุงครับ ปรุงอันดับแรกซีมันก่อนเนาะ โอ้โห อะไรจะแซ่บขนาดนั้น พอดีแล้วครับขาดน้ำปลานิดนึงใส่น้ำปลาลงไปหน่อยหนึ่งครับปั๊บ ทีแล้ววันนี้ครับครับ ผลผักลงไปเลยครับนี่มีผักยังใส่ไปเบิดนี่ ผักชีลาวต้นหอมแล้วก็ อันนี้ได้ครับเด้อ ยังก็ ยอดมะระขี้นก ใส่ลงไป เน้นผักครับ ใส่ลงไป ไปครับ บ่เน้นเนื้อ <laughs> บ่เน้นซีนครับ เน้นแต่ผัก ว่า ใส่ลงไป แก้ว นี่ก็คนครับให้มันยุบ บางทีระยะ หนูคือถอดหนูบ่มีหนูครับเลยกินหมูแทน <laughs> ใส่ไป ปิดหม้อจะข้าวครับ ให้ผักมันยุบกัน ปั๊บ ตามนำกันนะครับเด้อ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ผักยุบล่ะ เดี๋ยวซิมเพื่อความมั่นใจอีกเทื่อนึง โอ้โห กันได้เป็นหนูนี่สุดยอด นี่ครับสุดท้ายที่เด็ดผักอีตูไทย หรือว่าใบกะเพรานั่นแหละครับใส่ลงไป ใส่เห็ดเบิดเลยครับ ปั๊บ มันก็คนครับ นี่แหละครับ คั่วหนู โอ้ บ่แม่นครับ คั่วหมู ใส่ผักชีลาว ต้นหอม แล้วก็ยอดมะระครับ บอกได้คำเดียวว่า สุดยอดครับ ถ้าเป็นหนูนี่แฮ่งสิคัก แล้วก็ฝากติดตามช่องล้นคนบ้านโคกด้วยครับเด้อ ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปครับ แล้วก็ฝากแหน่เด้อครับ กดถูกใจ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ช่องเพิ่งเฮ็ดนะครับ แล้วคำนี้ก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับ สิเฮ็ดหยัง สวัสดีครับ